ค่ะแล้วก็กลับเข้าสู่ช่วงเบรกสุดท้ายกันแล้วนะคะ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยค่ะ เพราะแอนจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศการลงพื้นที่สอบค่ะ จัดสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าณสถานที่จริงค่ะ
ซึ่งตอนนี้พิธีกรภาคสนามของพวกเราก็พร้อมแล้วล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมอยากทราบว่าเส้นทางการทำหน้าที่ของพวกเขาเหล่านั้น จะเป็นอย่างไร จะสนุกหรือว่าเจออุปสรรคมากมายสักแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์สายเสมา มาจากมหาวิทยาลัยพะเยาครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดรับกล่องข้อสอบ Supervisor ที่ชมรมพุทธศาสตร์สากลนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆ Supervisor ของเราก็ได้ทยอยกันมารับกล่องข้อสอบกันอย่างคับคั่งกันเลยทีเดียวนะครับ ภาพบรรยากาศข้างในนะครับ จะเป็นอย่างไรตามผมมาดูได้เลยครับ
ในป่าที่มีต้นไม้เป็นตึกสูง เป็นโลกอีกมุมที่มีความซีวิไล ทุกสิ่งที่มีชีวิตต้องแข่งขัน เพื่อไขว่คว้าความสุขใจ เมืองใหญ่ที่ใครต่อใครต่างใฝ่ฝัน นี่หรือสวรรค์ที่ใครก็อยากเข้ามา มีสิ่งที่ดีมีสิ่งที่โหดร้ายที่คอยท้าทายโชคชะตา ที่รอให้เราได้ลองหา
วันนี้นะคะก็จะได้มาแพ็คข้อสอบเจ้าเพื่อที่จะส่งไปให้กับน้องๆ ทั่วภาคเหนือเลยนะคะ
ตอนนี้กำลังแพ็คคอสอบให้ ใส่กลองอยู่นะคะเผื่อจะให้น้องๆที่ปากใต้ได้สอบกันค่ะก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้มาช่วยงาน Supervisor ค่ะ
ปลื้มมากเลยค่ะที่ได้มาทำเพราะว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วด้วยจะจบแล้วก็อยากทำอะไรดีๆ ให้กับน้องๆบ้างค่ะ
ในการทำหน้าที่ในครั้งนี้ก็จะทุ่มเทเต็มที่เพื่อน้องๆลำปางเจ้า
คงยืง Supervisor บางปนเทยบ้านดอลรวยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ สู้ๆ
ผมก็ได้มาช่วยน้องๆนะครับเป็นครั้งที่5แล้วนะครับได้มาเป็น Supervisor ปีนี้ได้ไปที่อำเภอแสวงหานะครับก็จะตั้งใจทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเลยครับก็อยากชวนทุกคนนะครับได้มาร่วมเป็น Supervisor ด้วยกันนะครับ
มื้อนี้ผมก็ได้มาจัดข้อสอบนะครับให้เด็กน้อยนะครับไปสอบธรรมะนะครับมงคลชีวิต 38 ประการนะครับผมก็ได้ส่วนหมู่นะครับมาเป็น Supervisor นำกันนะครับปลื้มมากๆเลยครับที่ได้ ส่วนหมู่มา มอบธรรมะให้กับเด็กน้อย
โอกาสแบบนี้เป็นโอกาสที่หาได้ยากมากนะครับที่จะมีโอกาสมา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะพัฒนาพระพุทธศาสนาให้ไปสู่ใจน้องๆนักเรียนทั่วประเทศครับ
ประทับใจมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งให้น้องๆได้เฮ็ดความดีค่ะ
Supervisor ภาคอีสาน นำธรรมะของพระพุทธเจ้า สู่ใจเยาวชน เย้
ลอนเหนือห่วมใจ นำธรรมะใสๆสู่ใจเยาวชนเจ้า เฮ้
หลังจากที่ตรวจสอบเอกสารนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ทำการแพ็คในกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จจากภารกิจตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะลำเลียงกล่องขึ้นไปบนรถนะครับ แล้วเดินทางกลับไปยังมหาวิทยาลัย เพื่อไปจัดสอบในวันมะรืนนี้นะครับ
จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้รู้ ว่าแข็งแกร่งและอดทนเท่าไร จะพิสูจน์ความดีที่มีในหัวใจ
พร้อมออกเดินทางแล้วครับ
ว่ายังไง หัวใจเราพร้อมเผชิญ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้ทำการแพ็คกล่องข้อสอบกันอย่างคับคั่ง แล้วก็ได้ใช้เวลาเดินทางอันยาวนาน เพื่อมาถึงมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์กระจายข้อสอบจังหวัดพะเยานะครับ จะเห็นได้ว่าเหล่า Supervisor ของเรานะครับ ก็ทยอยมารับกล่องข้อสอบ เพื่อไปเตรียมการจัดสอบในวันพรุ่งนี้ครับ
ซึ่งน้อง Supervisor มพะเยานะเจ้าก็ได้มีความตั้งใจอย่างเต็มร้อยเลยนะคะ ที่จะได้นำธรรมะใสๆสู่ใจเยาวชนภาคเหนือของเฮาเจ้า ภาคเหนือของเฮานะคะ จะได้สว่างไสวไปด้วยธรรมะอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้า Supervisor มพะเยาสู้ๆ fighting fighting
แม้การเดินทางดูค่อนข้างลำบาก แต่เหล่า Supervisor ก็ไม่เคยย่อท้อ เพราะมีเป้าหมายสำคัญคือ การไปทำหน้าที่เป็นแสงสว่างให้กับน้องๆเยาวชนให้สำเร็จครับ เมื่อถึงที่หมายคือโรงเรียนปิยมิตรวิทยา อาจารย์ประสานงานศูนย์สอบได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี เมื่ออรุณรุ่งสาดส่องเป็นสัญญาณเตือนถึงเช้าวันใหม่ เหล่าซุปทั้ง 4 ได้เตรียมทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ เมื่อเวลาสำคัญมาถึง คือเวลาใกล้จะดำเนินการสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า Supervisor ได้ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ และเตรียมการคุมสอบกันอย่างเต็มที่
ปณิธาน ที่กล้าแกร่ง เป็นแรงใจให้เรา ก้าวเดิน จะเหนื่อยสักเพียงไหน แม้จะไกลสุดขอบฟ้า จะนำพาทางก้าวหน้าให้ไปถึง เป็นครั้งหนึ่งในชีวิ ตที่ตราตรึง ในสิ่งซึ่งพวกเราร่วมกันทำ เป็นสัญญาที่มีไว้ให้กันและกัน ร่วมฝ่าฟันร่วมสร้างโลกให้งดงาม ด้วยรอยยิ้มอันสดใส จากทุกใจมารวมพลัง ก้าวต่อไป อีกสักครั้ง สู่ความหวังที่เราตั้งใจ เป็นตำนานที่ทำให้ฉันและเธอได้จำวันนี้ไว้ สร้างคนสร้างเยาวชนไทยให้ดีงาม ด้วยรอยยิ้มอันสดใส จากทุกใจมารวมพลัง ก้าวต่อไป อีกสักครั้ง สู่ความหวังที่เราตั้งใจ เป็นตำนานที่ทำให้ฉันและเธอได้จำวันนี้ไว้ สร้างคนสร้างเยาวชนไทยให้ดีงาม
แม้เส้นทางของการทำหน้าที่ธรรมทูตในครั้งนี้จะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เหล่า Supervisor ทั้ง 4 ก็ไม่ยอมแพ้ ยังคงดำเนินเป้าหมายสำคัญคือ การทำหน้าที่นำธรรมะไปสู่ใจเยาวชนให้สำเร็จ จนเกิดภาพแห่งความประทับใจนี้ขึ้นมา
เด็กที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนานะคะ ต่อไปในภายภาคหน้า คงจะเป็นเด็กที่ เป็นเด็กคนดีนะคะ เป็นคนดี เป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขในอนาคตค่ะ ฝากถึงโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการสอบธรรมะทางก้าวหน้านะคะ ก็ อยากจะให้ นักเรียนได้มีส่วน ร่วมในการสอบต่อไปทุกๆปีนะคะ เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี แล้วก็มีประโยชน์ต่อนักเรียนต่อคุณครู มากๆค่ะ
อยากจะสนับสนุนให้มีโครงการนี้ต่อไปนะคะ เพราะว่าเป็นโครงการที่ เด็กนำมาทำแล้วได้ผล แล้วก็เป็นโครงการที่ ทำให้เด็กเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีได้ดีมากค่ะ เด็กใจเย็น เด็กมีสมาธิเด็กอะไรต่างๆดีค่ะ
ภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนในการจัดสอบให้น้องๆค่ะ เป็นโครงการที่ดีมีจริยธรรม และเป็นโครงการที่ทรงเกียรติสามารถช่วยเหลือน้องๆ จัดสอบให้น้องจัดสอบได้เป็นผลดีทางพระพุทธศาสนาค่ะ
โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าจะสำเร็จไม่ได้ถ้าขาด Supervisor และขอเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งของ Supervisor เหมือนพวกเราในการจัดสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าให้น้องๆ ในปีต่อๆไปค่ะ
ถ้าน้องๆไม่มี Supervisor ก็จะไม่ได้สอบในครั้งนี้ Supervisor ภูมิใจมาก ที่ได้จัดสอบให้น้องๆในครั้งนี้ค่ะ
ฝากถึงเพื่อนๆ Supervisor นะครับหรือว่า ใครนะครับที่สนใจอยากจะเป็น Supervisor ครับงานนี้ไม่ลำบากหรอกครับมีแต่ทำความดีล้วนๆครับ มาเถอะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการนำแสงสว่างไปสู่ใจเยาวชนมาเป็นส่วนหนึ่งในการนำธรรมะไปสู่เยาวชน
ค่ะและก็จบไปแล้วนะคะสำหรับภาพความสำเร็จในการทำหน้าที่เป็นธรรมทูตนำธรรมะไปสู่ใจเยาวชนนับล้านค่ะ
ซึ่งเกิดจากจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะจากเหล่านิสิตนักศึกษาเพียงไม่กี่มหาวิทยาลัยที่มีใจอยากจะเผยแผ่ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในหัวข้อมงคลชีวิต 38 ประการให้แก่เยาวชนจึงได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นค่ะ
ค่ะและด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทของทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณครูนักเรียนนักศึกษาทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องค่ะและยังขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นภาพที่น่าปลื้มใจมากเลยนะคะและเราสองคนก็ขออนุโมทนาบุญกับเหล่า Supervisor ด้วยล่ะค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วล่ะค่ะพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอาเลยลงมือทำจะต้องห่วงอะไรไป ใครมีใจก็ตั้งใจละกัน ใครมีมือก็ช่วยกันสร้างสรรค์มาช่วยกันช่วยกันดีกว่า อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวมัน คนเราจะฝันอยากจะทำเรื่องใดอย่าไปกลัว อย่าลังเลใจ ทำดีเอาไว้ได้แค่ไหนก็รู้เองหากว่าทำผิดก็เอาใหม่ หากว่าทำผิดก็เอาใหม่ ตั้งต้นอีกที ไม่เห็นจะเป็นไร ในไม่ช้าผิดก็คงเป็นถูกหากว่าทำผิดก็เอาใหม่ หากว่าทำผิดก็เอาใหม่ ตั้งต้นอีกที ไม่เห็นจะเป็นไร ในไม่ช้าผิดก็คงเป็นถูก ผิดก็คงเป็นถูก